มี ของที่ระลึกนะครับมอบให้กับท่านผู้อาวุโส ทุกท่านด้วยที่ได้ให้เกียรติกับคณะลูกหลานชาวครอบครัวของประสิทธิ์นะครับแม้ว่าท่านจะ เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับท่านก็ยังให้ความผูกพันนะครับแล้วก็ให้ความเมตตากับลูกๆครอบครัวของประสิทธิ์ด้วยดีเสมอมานะครับในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางคณะครูบุคลากรก็จะได้ตอบแทนแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาบูชาคุณนะครับท่านผู้อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาในวันนี้ท่านที่เป็นผู้อาวุโส นอกประจำการแล้วก็ท่านผู้อาวุโส ที่ยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับในวันนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากทุกท่านนะครับแม้จะเป็นช่วงของพักผ่อนช่วงของการพักผ่อนที่ภาคเรียนก็ตามนะครับแต่ว่าท่านก็ยังให้ความเมตตากับลูกหลานชาวขอสิทธิ์นะครับแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องอื่นๆด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็จะได้รับ